เอาละครับสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Basgamer วันนี้เรามาเจอกันกับเกม Hogwarts Legacy ขอพูดได้เลยว่า Hogwarts Legacy ใช่ว่าจะมี skill ในการโจมตีหรือเป็นเกมเนื้อเรื่องอย่างเดียวเท่านั้น มันคือเกมเลี้ยงสัตว์ด้วยครับ <laughs> จะถามว่าเลี้ยงสัตว์ยังไงเดี๋ยวดูจะเอ๋ว่าไงไอ้แสบทั้งหลาย กินข้าวกันแล้วใช่ไหมลูกเอ๊ะดูมองดูมองดูมอง นี่นี่นี่ตัวที่ผมชอบที่สุดครับ คือตัวนี้ฮะ ตาปนปนๆดูดิ มันเหมือนแมวผสมกับยีราฟอะแล้วก็ผสมกับคอกี้ เดี๋ยวให้อาหารมันอ่ะดูเดี๋ยวดูพฤติกรรมเวลามันโดนลูบเคลิ้มเคลิ้มจริงๆมันมีเสียงคลื่นเหมือนแมวด้วยนะอันนั้นนะอันนั้นนะอันนั้นนะเอาไปเอาไปก็ประเคนให้หมดทุกอย่างแหละอ้าวว่าไงไอ้เท่าไอ้นี่คือนกเท่าประจำที่นี่ ใช่ว่าจะมีแค่สัตว์เล็ก ๆ อย่างเดียวเท่านั้น มันมีสัตว์ใหญ่ด้วยอ่ะเดี๋ยวพาไปดู เอาใจสายชอบเลี้ยงสัตว์กูพูดแค่นี้แหละ นี่ข้างหน้าผมเนี่ยเป็นคลอกเลี้ยงอุ้ยมาแล้วฮิปโปกิฟเราสามารถเพาะเลี้ยงสัตว์ได้นะครับทำไมหน้าตาขี้เหร่จังวะ <laughs> โตมาหนูจะเท่ลูกเชื่อป๋าเอาไปเลยเก่งมากว่าไงคุณพ่อ คือมันสง่ามากเลยนะ นี่แหละนี่แหละมันเป็นเหตุผลหนึ่งที่พวกแกต้องเสียตังค์ให้กับเกมนี้เว้ยกูก็ไม่ได้อะไรกับเกมนี้นะแต่มันน่าเล่นจริงว่ะคุณแม่ให้วิ่งอ่าเอาไปเอาไปเอาไปฮิปโปกิฟสังเกตได้ครับข้างหน้านะจะเป็นเหมือนขาเหี่ยวไหมข้างหลังจะเป็นเหมือนขาม้าถ้าภาษาไทยเขาเรียกว่ามิหยาอ่ะแล้วนี่มันหลงมาได้ไงวะเนี่ย <laughs> นี่มันหลงมาได้ยังไงเนี่ยเขาเรียกว่านกประจำบ้านแล้วกันนกประจำบ้านต้องมีเดี๋ยวผมจะมีแผนจะออกไปจับสัตว์ด้วยเนี่ยอันนี้คือบ้านสว่างใช่ไหมเดี๋ยวเราไปบ้านมืดกัน และนี่คือบ้านมืดดูไม่ค่อยมีอะไรใช่ไหมแต่เราก็มีนกประจำบ้านด้วยครับไอตัวนี้มันน่ารักนะและนี่ครับนี่แหละฮะสัตว์เลี้ยงของผมจริง ๆ แล้วนะจะเรียกว่าม้าหรือมังกรดีคนที่จะเห็นได้นะครับก็คือคนที่น่าจะแบบว่าต้องเห็นแบบเห็นคนตายต่อหน้าต่อตาอะไรประมาณนั้นน่ะแต่ก็น่ารักดีครับอันนี้คือลูกน้อยผมก็จับผสมพันธุ์เลยจับสวีวีวีเลยแต่จริงๆนะถ้าสมมติว่ากูเข้ามาตอนกลางคืนแล้วเจอตัวนี้กูก็วิ่งเหมือนกันแหละแต่ดูสง่านะเนี่ยดูซี่โครงดิอุตส่าห์ให้กินเยอะแยะแล้วนะเนี่ยและอีตัวที่ผมเนี่ยรู้สึกว่ากูพลาดที่จับมันมาแต่ยังไงก็ต้องมีมันอยู่ในนี้ครับเดี๋ยวนี่นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นี่เลยน้องกบกำลังทำท่าแบบน่ารักน่ารักอ้อนเห็นไหมอ้อนแต่ดูตุ่มข้างหลังอะมันทำให้ผมรู้สึกแบบผมคันหลังมากเลยอ้อนเออเออเอออ้อนอ้อนอ้อนรักลูกรักรักเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะไปจับเพิ่มครับเพราะว่าในแต่ละบ้านเนี่ยเราสามารถที่จะเลี้ยงได้สิบสองตัวแล้วก็สี่สปีชีส์ด้วยกันจริงๆอะอยากได้ยูนิคอร์นด้วยจะมีให้ไหมวะเนี่ยครับ เฮ้ยยูนิคอร์นนี่ไงเดี๋ยวเราจะไปจับยูนิคอร์นกันครับพ่อมาแล้วลูกมาอยู่กับพ่อดีกว่าอยู่ในป่ามันอันตรายใกล้ถึงจุดของยูนิคอร์นต้องจับไม่ได้ผมรักสัตว์แต่ไม่ถูกกับแมงมุมมานี่คูซิโอแมงมุมเฮ้ยเจอตัวนึงเห็นเงาลางๆเห็นเงาเหลื่อมๆอย่าลืมนะเฮ้ยต้องต้องจับต้องจับอู้สง่ามากยูนิคอร์นน่ารักมากฟอสเลย แข็งโป๊กแข็งโป๊กแข็งเสร็จฟอดอีกทีเดี๋ยวตื่นขึ้นมาจับขอจับยูนิคอร์น ยูนิคอร์นฉันเลือกนายยานีดดูดมาซะเรียบร้อย การจับอาจจะดูซาเวจนิดนึงแต่ก็อย่างน้อยก็จับน้องได้ มีหมาอยู่ฝั่งนู้นมันว่าเนี่ย เจอหมาไม่ได้จับน้องก่อนหนู อยู่ไหนลูกน้องขนปุยนี่ไงขนปุยขนปุยอยู่เฉยๆลูกอย่าเพิ่งกิ้งไปลูก อยู่เฉยๆก่อนลูก อยู่เฉยๆลูกอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆอยู่ นี่คือจานหนูอย่ากกิ้งลูกอย่ากกิ้งอย่ากกิ้งเดี๋ยวไม่โดนลูกเดี๋ยวไม่โดนลูกขอจับหน่อยนะลูกนะเออ โอเค รังรักรังรักมาอยู่นี่นะลูกอุ้ยน่ารักมีตัวสีไอ้นี่ด้วยดูสิตัวนี้เหรอโทษทีนะเขาเรียกว่าต้องแช่แข็งอ่ะเรากระโดดเราชอบกิ้งอ่ะลูกดูน่ารักเลย น่าขยำเหลือเกินเออเอากินเลย อืมลิ้นยาวเนาะทั้งตัวผู้ทั้งตัวเมียเลยเนาะยูนิคอร์นควรที่จะอยู่ตรงนี้ครับโอ้โห ดูดีอ่ะ ก็คือม้าตัวหนึ่งนี่แหละครับเอาอะไรลูกอะไร ก็เพิ่งกินไปแล้วไม่ใช่เหรออ๋อแค่มาหาเฉย ว่าไงไอ้แสบนี่อย่าเล่นเดี๋ยวหัวทิ่มนี่ รู้แล้วไม่ต้องไปข่มเขาเขาเพิ่งมาใหม่ขอบคุณทุกคนที่รับชมติดตามยังไงติดตามอะไรมองไหนมองไหนอะไร <laughs> ยังไงติดตามต่อไปกับ Basgamer สำหรับวันนี้ขอบาสเกมเมอร์มาคุกคีกับน้องๆก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับน่าหยิกตูดด้วยกันบ๊ายบาย